นะครับ เดี๋ยวเราถอดน็อต4ตัวตรงนี้ออกก่อน ขันไขควงถอดออก เริ่มต้นนะครับ ถอดออก คาปานี่เอาออกเลย ใต้คาปานี่จะมีน็อตอีก เราก็ถอดน็อตรูพวกนี้ออก พอถอดปุ๊บ เราก็จะเห็นสายไฟตรงนี้ เราถอดสายดินนี่ออก แล้วก็เอาไขควงที่แถมมาในตัวถุง เอาจำไว้ด้วยนะครับว่าสีแดงสีเหลืองสีขาวอยู่ตรงไหน พอถอดแล้วปุ๊บนี่ ชุดนี้ เก็บเอาไว้ เก็บใส่ถุงเอาไว้เลย
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เอาไว้เป็นสแปร์ไว้ได้ ตอนนี้เราจะเหลือแค่ตัวเปล่าๆแล้ว แล้วก็เอาชุดของรีโมทไร้สาย ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปเลย แดง แล้วก็ครอบได้เลย ดูด้วยว่าตอนเราครอบแล้วไอตัวแตะเนี่ยมันมาแตะไอตัวนี้ไหมถ้ามันแตะเกินให้ดัดมันหน่อย ให้ดัดมันหน่อยอย่าให้มันแตะเกิน ก็แล้วเราก็ยึดน็อตมัน3ตัว แล้วก็ รีโมทจะมีฐานอยู่ในถุงของมันนี่ จะมีฐานใส่เข้าไป ทีนี้เราก็เสียบปลั๊กได้เลย แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ ส่วนในตัวจ้ำของ รอกวิ่งซ้ายขวา เราเสียบเข้าไปได้เลย เส้นนี้เราเก็บเอาไว้ แค่นี้เราก็จ้ำได้เลยแล้วก็วิ่งซ้ายขวาได้ แล้วก็ขึ้นลง
อืม แค่นี้เนาะ
แค่นี้ครับแล้วก็ในส่วนของจะประกอบไอ้ตัวนี้ ก็ตามรูปมั้งหรือยังไงหรือว่า
อืม
ลองทำท่าทางให้ดูเฉยๆ
ลองดู
พี่เอาเข้าอย่างนี้ เข้าอย่างนี้
อ่า
ไอ้ตรงนี้จะมีรู2รู
อ่า
ยึดเข้ารูนี้ มันจะเป็นรูปอย่างนี้เลย
ก็ โอเค ขอบคุณครับ
แค่นี้ครับ
น่าจะเข้าใจ